สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.เปิดเผยถึงสถานการณ์การผลิตปาล์มปี 2564 ข้อมูลณเดือนธันวาคม 2563 คาดว่าจะมีปริมาณผลผลิต 16.64 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจาก 16.17 ล้านตันในปี 2563 คิดเป็นร้อยละ 3โดยไตรมาสที่ 1 ช่วงมกราคมถึงมีนาคม 2564 มีปริมาณผลผลิต 3.26 ล้านตัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 2563 ร้อยละ 6 คิดเป็นน้ำมันปาล์มดิบเฉลี่ยเดือนละ 0.16 ล้านตัน ในขณะที่ความต้องการใช้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 0.20 ล้านตัน ส่งผลให้สต็อกน้ำมันปาล์มดิบปรับตัวลดลง ราคาผลปาล์มน้ำมันที่เกษตรกรขายได้จึงทรงตัวอยู่ในระดับสูง
ปาล์มน้ำมันในปี 64 นะคะ จริงๆแล้วผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นจากปี 63 เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในช่วงไตรมาส 1 กับไตรมาส 2 เนี่ย มันก็จะน้อยกว่าปี 63 นิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะในไตรมาส 2 เนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาถูกไหมคะ ก็จะเพิ่มขึ้นจากในช่วงไตรมาสที่ 1 แต่ว่า ปี 64 เนี่ยในไตรมาส 2 เนี่ยก็จะน้อยกว่าปี 63 เล็กน้อย ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในส่วนของปี 64 ที่เพิ่มขึ้นจากปี 63 เนี่ยมันไปเน้นหนักในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็ยังไม่น่ากังวลว่าจะมีผลผลิตออกมาเยอะเกินไป
สำหรับในช่วงไตรมาสที่ 2 ช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2564 จะเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดสูงสุด คาดว่าจะมีผลผลิต 5.61 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ 1 ร้อยละ 72 โดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคม ผลผลิตจะออกสู่ตลาดสูงสุดประมาณ 1.99 ล้านตัน ดังนั้นคาดว่าราคาผลปาล์มที่เกษตรกรขายได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 อาจมีแนวโน้มปรับตัวลดลงจากไตรมาสที่ 1ซึ่งรัฐบาลมีความพร้อมในการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรทุกครัวเรือน และเป็นพื้นที่ให้ผลผลิตปาล์มน้ำมันที่มีอายุไม่น้อยกว่า 3 ปี และได้รับผลกระทบโดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติวงเงินเพื่อดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี 2564 จำนวน 8,807.54 ล้านบาทเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 เบื้องต้นได้จัดสรรให้กระทรวงพาณิชย์แล้ว 4,613.04 ล้านบาท
ค่ะ ก็คือเขาจะต้องปลูกปาล์มน้ำมันอายุ 3 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็เราประกันให้แค่เพียง 25 ไร่ค่ะ แล้วก็ในผลผลิตที่เราประกันนี่ก็คือ 2,945 กิโลต่อไร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็รัฐบาลก็จะจ่ายเป็นงวดๆไป คือเราเนี่ยจ่ายเดือนละ 1 ครั้งนะคะ แต่ว่าเกษตรกรเองเนี่ยบางทีอาจจะ 45 วันตัด หรือว่า 40 วันตัดทีหนึ่ง แต่เราเนี่ยจ่ายทุกวันที่ 15 ของเดือนตั้งแต่ปี 62 ถึง 63 ที่ผ่านมานี่นะคะ ทั้งหมดนะ 13 งวด เราจ่ายไป 7 งวด อีก 6 งวดนี่ไม่ได้จ่าย ก็เท่ากับเราใช้งบประมาณของภาครัฐเนี่ยไปแค่ 55% เท่านั้นเอง แล้วก็ในปี 64 ตั้งแต่มกราคมกุมภามาเนี่ยเรายังไม่ได้จ่ายเลย เพราะเนื่องจากว่าราคาสูงกว่าราคาอ้างอิง อย่างไรก็ตามเนี่ยเกษตรกรก็ยังไม่ต้องตระหนกตกใจ เพราะว่ามาตรการหรือโครงการประกันรายได้เรายังคงอยู่นะคะ ยาวไปจนกระทั่งถึงกันยายน แล้วก็ถ้าเกิดในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยเราประเมินสถานการณ์ว่าราคาจะดิ่งลงเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะต้องต่อโครงการประกันรายได้ต่อไปอะค่ะ
แม้ว่าผลผลิตในช่วงไตรมาสที่ 2 จะมีมากขึ้นก็ตาม เกษตรกรควรให้ความสำคัญในเรื่องของการทำปาล์มคุณภาพ ยกระดับเปอร์เซ็นต์น้ำมันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและรายได้ ให้กับเกษตรกรเพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพของราคาปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มและขอความร่วมมือเกษตรกรเก็บเกี่ยวทลายปาล์มคุณภาพ ซึ่งสังเกตจากทลายปาล์มที่มีผลปาล์มสุก สีผลปาล์มสุกตรงตามพันธุ์ และมีผลปาล์มร่วงที่สุกตามธรรมชาติ 5-10 เมล็ดต่อทลายและหากเกษตรกรท่านใดที่จ้างตัดปาล์มน้ำมัน ขอให้เกษตรกรควบคุมให้ผู้รับจ้างตัดปาล์มน้ำมันให้ได้คุณภาพดังกล่าว
เกษตรกรที่คิดว่าท่านปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยท่านก็จะต้องพัฒนาในเรื่องของพันธุ์แล้วก็ดูแล บางทีเนี่ยเกษตรกรเห็นว่าอากาศแล้ง แล้วก็ ราคาในปีนี้ไม่ดีก็ไม่ดูแลนะคะพอทิ้งร้างไปเนี่ย พอปีหน้าเราหวังว่าจะให้ผลผลิตดี มันไม่สามารถทำได้ เพราะอย่างที่เรียนนะคะว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยใช้เวลาในการสะสมอาหารเนี่ยถึงเวลา2 ปี เพราะฉะนั้นแล้วท่านจะต้องให้ปุ๋ยให้ยาที่เหมาะสมแล้วก็ดูแลเขาพอสมควรค่ะ